สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็น้องก๊อตด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ขวัญด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ใช่เลย
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่จอมบึงเราอยู่ตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเลยค่ะ
แหมวันนี้ได้อยู่ใกล้บ้าน
ใช่แล้วก็ทำเลดีมาก
ใกล้ๆเลย โอ้โห
เพราะว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าห่างจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเนี่ยค่ะเพียงแค่2 กิโลเอง
โอ้โหใกล้ใกล้มากเลยเนาะ
แล้วก็จากตรงนี้นะที่พี่ยืนเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ขับออกไปนะแล้วเลี้ยวขวา
นู่นอ่ะ เอาอะขับไปถึงไอ้ที่เป็นหลังคาสีฟ้านะ
300 แล้วก็เลี้ยวขวานิดนึง
อ่า
300 เมตรเนี่ยบอกได้เลยว่าถึงแยกไฟแดงซึ่งเป็นถนนเส้นตัด3087แล้ว
อ๋อที่เขากำลังขยายเป็นสี่เลนเนี่ยนะ
ถูกต้องเลยครับ
โอ้โห ใกล้ความสะดวกสบาย
แล้วตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะอย่างดูเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่โดยรอบ
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน แต่แล้วก่อนวันนี้เรามาขายบ้าน
นี่หลังนี้เลย
หลังนี้เลยก่อนจะไปดูบ้านถามนิดนึง ถนนหน้าบ้านเราเนี่ยกว้างเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้นะเส้นถนนเนี่ยประมาณ 7-8 เมตร
อ่า
แล้วก็ตรงนี้บอกได้เลยถนนเนี่ยยังกระยายแมงมุมเลยนะครับ
มา
ตัดตรงนู้นตัดตรงนี้คือจะวิ่งตรงไหนอ่ะ
เขาออกได้หลายทาง
มันเข้าออกได้หลายทางมาก
สะดวกสบายแน่นอน
ใช่แล้วก็ถนนกว้างอย่างนี้เลย
โอ้โหบ้านนี้ก็สวยนะน่ารักดี
นี่บ้านนี้
บ้านโมเดิร์นหน้าหลังเล็กๆน่ารักน่ารัก
ถูกต้องบ้านหลังนี้นะครับไม่ใช่หลังนู้นนะ
หลังนี้นะหลังสีเหลืองๆนี่นะ
หลังนี้
เออ
โอเคเนี่ยค่ะแล้วก็มีรั้วให้นะคะบอกได้เลยรั้วนี้ก็ทำไว้ยังสวยงามเลย
ผมถามนิดนึงไอ้หน้าบ้านเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่ครับ
จากเสาไฟฟ้านู้นเนาะ
เสาไฟฟ้าเห็นอยู่
มาจนถึงตรงนี้นะคะ
ตรงถังขยะนี้เนาะนี่นะ
20 เมตร
20 เมตร
แล้วจากหน้าบ้านเราเนี่ยไปจนถึงท้ายบ้านอ่ะอันเนี้ย15 เมตร
โอ้โหกำลังดีเลยนะ
ใช่
เนื้อที่มัน
80 ตารางวา
เป็นสิบกำลังเหมาะกำลังสวยอยู่กันแบบคนสองคนน่ารักน่ารัก
ใช่ แล้วก็บ้านนะคะตรงนี้นะตรงที่ยืนตรงนี้ก่อนปึ๊บ อันนี้ลงจอดรถ
จอดรถ
หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาประยุกต์ทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ
มาต่อเติมเอารถจอดข้างนอก
แล้วก็เอารถจอดตรงนี้แทน
ก็ต่อเติม
แล้วเอาตรงนี้มาต่อ
โอเค
เพราะว่าเขาเทปูนเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีหลังคาให้หมดแล้ว
อันนี้เราจะดูในบ้านก่อนหรือข้างนอกก่อน
เอาเป็นว่าดูรอบนอกไปเลยดีกว่า
อ่า
แล้วก็เดี๋ยววนเข้าไปในบ้าน
โอเค
แล้วมาออกมาจอดที่ตรงจอดรถอีกตรงนี้
โอเคได้เลยครับไป
ตรงนี้ค่ะตรงหน้าบ้านตรงจุดเนี้ยถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบปลูกต้นไม้นะคะหรือว่าอันดับแรกเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าตรงนั้นไม่อยากจอดรถก็มาทำโรงจอดรถตรงนี้
อ่า อ่า โอเคได้
ตรงนั้นไปต่อเติมห้องหรือทำอะไรก็ได้เหมือนกัน
โอ้โหได้ ได้เหมือนกันเนาะ
เนี่ยนะคะเนี่ยแล้วก็มาตรงจุดข้างหลังเนี่ยเป็นจุดพักผ่อนได้
นี่เขาปลูกมะละกอแล้วต้นหนึ่ง
<laughs> อันนี้มะละกอขึ้นเองนะเนี่ยยังงามขนาดนี้
อ๋อเจ้าของใจดีปลูกไว้ให้ ดูนะดูขนาดมันขึ้นเองยังขนาดนี้เลย
ยังงามขนาดนี้เลย
ถ้าเรามาปลูกเนี่ยรับประกันว่าสวยแน่นอน
ได้แล้วก็เนี่ยค่ะอยากโชว์เรื่องกำแพงด้วยนะ
นี่นะ
ก็คือว่าเวลานะเขาไม่ได้ล้อมรั้วลวดหนามธรรมดาอันนี้คือเขามีทำลักษณะของคอนกรีตไว้ให้
เขาก็ คอนกรีตขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำเป็นระแนงครึ่งหนึ่ง
ใช่ส่วนด้านข้างก็เหมือนกันถึงจะมี
เหมือนกันเนาะ
ถึงจะมีการล้อมรั้วลวดหนามแต่ด้านล่างเนี่ยค่ะเขาก็ทำไว้ให้
นู่นไปนู่นเลยสุดท้ายเหมือนกัน
นะคะเพราะฉะนั้นคือกำแพงเรียบร้อยเนาะ
อืม
เราจะถมดินเพิ่มหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูเป็นสัดเป็นส่วน
อ่า
นะ
พื้นที่ว่างเหลือเยอะแยะเลยนะ
ตรงที่ขวัญยืนอยู่ตรงเนี้ยใครที่คิดจะทำสวนครัวนะคะปลูกต้นไม้ทำอะไรต่างๆเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย
เหมาะเลย
เหลือยังเหลืออยู่นะ
เหลือเหมาะแล้วดินเขาดูดีมากเลยนะดินนะ
ใช่ดินเนี่ยปลูกต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยดูดินดีดินงาม
อ่าแล้วนี่โหแล้วเพื่อนบ้านหน้าหลังซ้ายขวาเต็มไปหมด
อือฮึ ใช่อันนี้เพื่อนบ้านอยู่ประจำนะ
เอาบ้านหลังสีฟ้านี่อยู่ประจำเนาะ
อยู่ประจำเลยนะคะไม่ได้ไปไหนนะคะเช้าไปเย็นกลับหรือว่าอะไรเงี้ยตลอดเลย
อ๋อ อ่า อืม
นี่ค่ะ
สวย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 
อะไรก็เหมือนกันนะ
นั่นก็มีเพื่อนบ้าน
เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ประจำ
ไม่เหงาแน่นอนเพื่อนบ้านเพียบเลย
อยู่ประจำทั้งหมดนะคะ
ไอ้ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านแล้วมันมีชื่อเรียกไหมฮะ
ของที่นี่นะคะเรียกหมู่บ้านโลกกว้าง
หมู่บ้านโลกกว้างนะ
ใช่แต่
ถ้าถามคนพื้นที่เขาก็รู้กันแหละว่าหมู่บ้านโลกกว้างอยู่ตรงไหน
หมู่บ้านโลกกว้าง พูดง่ายๆคือมาถึงตรงแยก
แยกสิงโตทอง
เดี๋ยว แยกสิงโต ติดอ่างใหม่
อ่า
ถ้าเกิดว่าถึงแยกสิงโตทองนะคะตรงนี้เป็นไฟแดงแยกไฟแดงนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเนี่ยมันก็จะถึงหมู่บ้านนี้เลย
อ่า โอเค อ๋อ
แล้วก็ตรงของเราเนี่ยจะเป็นซอยที่เท่าไหร่นี้อันนี้รู้สึกมันจะไม่ได้ติดซอยเอาไว้อะค่ะ
ไม่มีป้ายบอกนะ
ไม่ได้ป้ายบอกแต่ว่าเข้ามา
อ่า
ถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปเราเนี่ยเข้ามาก็ต้องเห็น
เห็นเลยเด่นเด่นเลยนะ
นะคะประมาณนั้นเลยนี่
ไปต่อไปต่อ
นี่ก็คือมาถึงด้านหลังของบ้านนะคะ
นี่ด้านหลัง
เนี่ยเราก็มีการล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อย
นี่นะล้อมรั้วสุดๆอ่า
ทั้งหมดเลย นะคะ
อืม
แล้วก็นี่มีต้นไม้ให้อีกนะ
นี่ต้นอะไรนี่
ต้น เพกา
เพกาเนาะที่เขาฝักไปกินได้ไหมไอ้ฝักมัน
ใช่ใช่
ขมๆนิดๆนะ
ใช่ค่ะหรือว่าลิ้นฟ้านั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ อ๋อต้นมันหน้าตานี้เองเหรอ
ใช่เนี่ยค่ะลิ้นฟ้า
โอเคป้า
แล้วเราก็มาถึง จุดจอดรถที่เป็นหน้าบ้าน
หน้าบ้านทีแรก
นะคะเดี๋ยวเราพาเข้าไปด้านในค่ะ
ไปดูในบ้านกันต่อ
มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ไปตามไปเลย
มาตามเข้ามา เปิดประตูมาแบบ เนี่ยตรงนี้ก็ปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อยครับอันนี้ตามมา
อันนี้เข้ามาหนึ่งห้องห้องนี้บ้านหลังนี้หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
อ่า
หนึ่งโรงจอดรถ
โอเค
บอกได้เลย ราคาเพียง 590,000 บาทเท่านั้นแต่ว่าค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ก็
นี่ดูดิเป็นหน้าต่างก็มี
ห้องเนี้ยพี่ชอบตรงที่ว่าหน้าต่างโดยรอบ
อ่า
ถ้าเปิดรับลมนะไม่ต้องเปิดแอร์ได้เลยอากาศ
โอ้เย็นช่ำ
เย็นสบายเนี่ยเปิดนะ
มีเหล็กดัดมีอะไรให้พร้อมเนาะ
เนี่ยรอบด้าน พี่ว่าแล้วก็มองวิวนะเทควิวได้สบายๆเลย
นี่เป็นไง
เป็นไงอยากได้ไหมชอบไหม
น่ารักดีเหมาะกับการเป็นบ้านหลังที่สองเนาะ เอาไว้มาพักเวลามาเที่ยวสวนผึ้งมาเที่ยวราชบุรีเงี้ย ใช้เป็นบ้านพักได้เลย
แล้วพี่มองว่าราคามันจับต้องได้เลยจริงๆคือบ้านหลังนี้อยู่อาศัยได้เลยนะ
อ่า อ่านะ
และเป็นบ้านที่ยังไม่ได้มีการอยู่อาศัยมาก่อนด้วยคือบ้านใหม่มือหนึ่งเลย
อ่า จิ๊บจิ๊บเลยบ้านเถอะ
มือกริบๆเลยสำหรับหลังนี้แล้วมาดูห้องน้ำมา
อันนี้อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำให้ดูห้องน้ำ นี่กว้าง
โอ้โห
มีลวดลายสวยงาม
หมูกระเบื้องเต็มไปหมด
ใช้ปูกระเบื้องทำความสะอาดง่าย ถ้าอยากทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นเดี๋ยวมาติดเพิ่ม
ติด โอเค
ประมาณนี้เลยบอกเลยว่าราคาไม่แพง
อ๋อ
แน่แล้วก็
อ๋อนี่ตรงนี้
ลืมไปสำหรับคนที่
กินข้าวพูดเลย
กินข้าวอะไรต่างๆเนี่ยล้างถ้วยล้างชามคว่ำถ้วยคว่ำชามที่นี่
ได้เลยนะ
แต่งเนื้อแต่งตัวนี่นะกระจกตรงนี้ทำได้เลย
กระจกอยู่นี่โอ้โหเป็นไง
นะตรงนี้สวยๆ เดี๋ยวปิด
ก็อย่างบอกไปครับเป็นบ้านหลังเล็กๆนะ
ใช่
กระทัดรัด
อยู่คนสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ยสบายๆแล้วราคาไม่แพงถือว่าไม่แพงนะ
ไว้เป็นบ้าน แล้วที่การเดินทางเป็นไงบ้างครับการเดินทาง
การเดินทางบอกได้เลยสะดวกสบายอย่างที่ตอนแรกที่เราคุยกัน ก็คือว่าจากตรงจุดที่ยืนเนี่ยไปถนนเส้นหลัก3087เนี่ย300 เมตร
ไป 300 เมตรไปโรงพยาบาลก็2 กิโลเนาะ
2 กิโล
แล้วนี้ไปตลาดครับไปตลาด
ถ้าไปตลาด ไปตลาดจอมบึงประมาณ6กิโลกว่า
อ๋อในตลาดตลาดจอมบึงนะก็จะมีพวกโลตัสบิ๊กซีเซเว่น
ๆใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะในระหว่างโรงพยาบาลไปจนถึงตลาดเนี่ยมันก็จะมีร้านค้าร้านอะไรเงี้ยอยู่
มี อ่า ตลอดสองข้างทางเต็มไปหมดแหละ
ตลอดสองข้างทางใช่ ฉะนั้นความสะดวกสบายได้
ได้
ราคาพี่ถือว่าได้
ได้เลยได้
แล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับ
โอ้โห อันนี้สำคัญนี่สำคัญ
แล้วก็โฉนดพร้อมโอน
เพื่อนบ้านรายล้อม
มิได้ติดพันธะใดๆ แล้วก็
พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
ใช่ หลังนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากไว้เป็นที่พักผ่อน
พักผ่อน
หรือว่าจะมาต่อเติมไว้เป็นที่อยู่อาศัยสำหรับครอบครัว
แบบจริงจังเลยก็ได้มาต่อเติมทำเป็นบ้านพักจริงจังเลย
นะคะ เพราะ ด้านท้ายด้านข้างเนี่ยยังสามารถต่อเติมได้อีกเยอะ
โอ้เหลือ ทำได้หมดเลย
แม้กระทั่งตรงที่ยืนตรงเนี้ย
อ่า
สามารถประยุกต์มาทำเป็นห้องหรือเป็นอะไรได้อีกเลย
แล้วแต่เจ้าของใหม่เลย
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นติดต่อมาด่วนๆนะคะ
ขอเบอร์ด้วยติดต่อขอเบอร์ด้วย
092-663-9424 ค่ะ
เบอร์นี้เลยนะ
สำหรับวันนี้เลดี้ขวัญจิตต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ